ไม่เคยกลัวเลยคนเก่งกลัวที่สุดคือกลัวคนที่ไม่ยอมแพ้คนเก่งอาจจะยอมแพ้ได้แต่คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยนะโดนอะไรอะไรมาไม่ยอมดะไรมาดูแลมาสู้คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยน่ากลัวที่สุดเส้นทลางของคนเรามันมีการเดินช้าเดินเร็วแตกต่างกันไม่ใช่ว่าทุกคนจะเดินเร็วตลอดและไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จตลอดถ้าคุณต้องการไปข้างหน้านะคุณต้องยอมแลกวิ่งไม่ได้ให้เดินเดินไม่ได้ก็คลานไปคลานไม่ได้ก็หมอบหมอบกระดึบกระึบกระดึบไป ทำไปเรื่อยๆไม่หยุดขยันแข่งแขงใคร,าใครมาเอาคุณลงสุดท้ายแล้วเราจะพึ่งมัวต่พึ่งโชคชะตาฟ้าลิขิตมันไม่ใช่มไม่ได้พัฒนาตัวเองให้มันดีแล้วอย่ากลัวที่จะแัดลงมือทำอะไรสักอย่างที่เราลงมือทำมาตลอดอย่าให้ขาดทำไปเลยนะครับถ้าอยากโตนะทำไปเลยแต่ถ้าไม่อยากโตก็ไม่เป็นไรอยู่เฉยๆได้ไม่มีผิดไม่มีถูกในเรื่องราวพวกนี้อยู่แล้วนึกออกป่ะทั้งสิ่งทุกอย่างนั้นมันอยู่ที่ไหนรู้ปะ่ะอยู่ที่ใจอยู่ที่ความพยายามว่าคุณจะพยายามเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า ถ้าคุณพยายามสินุ้อย่างเป็นไม่ได้หดีกยวผมเชื่อแหละผมเชื่อในความพยายามที่สุดถ้าคุณเป็นคนพยายามมีคนความ,ยายามขย,ายามขันแข็งขยันแข็งแ่งเ่มึงไม่เลิกอะอะไรจะมาอะไรจะมาหยุดคุณได้อะใช่ปะ่ะนี่แหละไม่ไม่กลัวหรอกคนเก่งจริงๆไม่เคยกลัวเลยคนเก่งกลัวที่สุดคือกลัวคนที่ไม่ยอมแพ้คนที่ไม่ยอมแพ้เนี่ยน่ากลัวที่สุด